สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากเวทีการประชุมสหประชาชาตินะครับ เมื่อคณะผู้แทน ในเวทีดังกล่าวนั้น ได้บอยคอต เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับ ผู้นำหลายชาตินั้น ลุกออกจากที่ประชุม เมื่อผู้นำของอิสราเอลนั้น ขึ้นกล่าวบนเวที นี่ถือเป็นการหักหน้า ผู้นำอิสราเอล ครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อน แล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้ว สนับสนุนช่องTHaUpdateได้ ผ่านการสมัครสมาชิกนะครับลิงก์ใต้ข่าว เพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเอง หรือบางท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 เรื่องราวที่เกิดขึ้นในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอล เดินขึ้นสู่โพเดียมของสมัชชาใหญ่ เพื่อแถลงสุนทรพจน์ต่อที่ประชุม โดยเมื่อเดินขึ้นไปนั้นคณะผู้แทนจากหลายประเทศ ได้ลุกเดินออกจากห้องประชุมในทันที เพื่อแสดงให้เห็นว่า พวกเขา มาเพียงเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านเท่านั้น อย่างไรก็ตามภายในห้องประชุมก็ยังคงมีเสียงปรบมือ จากผู้สนับสนุนที่เฝ้ารอชมอยู่บริเวณห้องประชุมชั้นบน บางส่วนเช่นกัน เนทันยาฮูนั้นยังคงเดินหน้ากล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมต่อไป โดยเขาได้ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้มีการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ พร้อมกับกล่าวหาบรรดาผู้นำยุโรป ไม่ว่าเอ็มมานูเอลมาครง ผู้นำจากฝรั่งเศส หรือว่าเคียร์สตาร์เมอร์ ผู้นำจากอังกฤษที่เพิ่งประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ว่า กำลังผลักดันให้อิสราเอลเดินเข้าสู่การฆ่าตัวตายของชาติ การกระทำเช่นนี้คือการส่งสารที่ชัดเจนว่าการสังหารชาวยิวคือสิ่งที่ได้ผลตอบแทน อิสราเอล ไม่ยอมให้พวกท่านยัดเยียดรัฐก่อการร้ายใส่ปากพวกเรา เราจะไม่ยอมฆ่าตัวตายเพื่อสนองความขี้ขลาดของพวกท่านที่ไม่กล้าเผชิญหน้า กับศัตรูและฝูงชนต่อต้านชาวยิวที่เรียกร้องเลือดของ ชาวอิสราเอล ขณะที่ในบางช่วงของคำแถลงเบนจามินเนทันยาฮูได้มีการกระจายเสียงผ่านลำโพงของกองทัพอิสราเอล ในฉนวนกาซา โดยเนทันยาฮูได้กล่าวว่าตนขอส่งคำถามนี้ไปยังผู้นำฮามาส ที่เหลืออยู่และผู้คุมตัวประกันของเราจงวางอาวุธลงปล่อยประชาชน ของเราปล่อยตัวประกันทั้งหมด48คนปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้ถ้าท่านทำท่านจะได้มีชีวิตอยู่ถ้าท่านไม่ทำ อิสราเอล จะตามสังหารตามล่าท่าน อย่างไรก็ดีในขณะที่เนทันยาฮูกล่าวพุ่งเป้าโจมตีฮามาสเนทันยาฮูก็ไม่ลืมที่จะวิจารณ์ ประธานาธิบดีมามูส อับบาส ผู้นำอย่างเป็นทางการของปาเลสไตน์ซึ่งเป็นคู่แข่งของฮามาสเช่นกัน โดยเบนจามินเนทันยาฮูเรียกร้ององค์กรของมามูส อับบาสว่าเต็มไปด้วยการทุจริตแม้ว่าอับบาสนั้นจะได้กล่าวประณามเหตุโจมตีของฮามาสและต่อต้านยิว ในการแถลงผ่านระบบออนไลน์ในวันก่อนหน้านี้เนทันยาฮูก็ไม่ได้กล่าวถึงประเด็นการผนวกพื้นที่เขตเวสต์แบงก์อีกด้วย สำหรับการเดินทางของเบนจามินเนทันยาฮูไปยังนครนิวยอร์กในครั้งนี้เนทันยาฮูนั้นต้องการ ในการที่จะ ไปพูดบนเวทีในครั้งนี้แต่เขาต้องประสบกับความยากลำบากเนื่องจากต้องเดินทางโดยใช้เส้นทางที่อ้อมผ่านช่องแคบยิบรอลตาซึ่งเป็นผลมาจากหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ที่กล่าวหาว่าเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก่ออาชญากรรมสงครามรวมถึงการใช้ความอดอยากเป็นอาวุธในการจัดการกับชาวปาเลสไตน์อย่างเป็นระบบ ซึ่งเนทันยาฮูได้กล่าวแถลงถึงเรื่องดังกล่าวด้วยว่าอิสราเอลนั้นได้แจกจ่ายใบปลิวเตือนประชาชนให้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่หลายครั้งก่อนการโจมตี อย่างไรก็ดีภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศการบังคับให้ประชาชนอพยพถือเป็นอาชญากรรมสงครามเช่นเดียวกัน โดยในสงครามครั้งนี้ประชากรเกือบทั้งหมดของฉนวนกาซาได้ถูกบีบบังคับให้ออกจากถิ่น ที่ตั้งนะครับของตัวเองอีกด้วย นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมครับยังมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับ ได้พูดถึงประเด็น ของทางด้าน อิสราเอลในการผนวก ในส่วนของเวสต์แบงก์เช่นเดียวกัน ก่อนที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนั้น จะขึ้นกล่าว ต่อที่ประชุมใหญ่สมัชชาแห่งสหประชาชาติ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาว ว่าเขาจะไม่ยอมให้อิสราเอลนั้นผนวกเวสต์แบงก์เรื่องนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เวสต์แบงก์อยู่ภายใต้การบริหารขององค์การบริหารปาเลสไตน์ไม่เหมือนกาซาที่อยู่ภายใต้การบริหารของฮามาส การผนวกเวสต์แบงก์เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในอิสราเอลเพื่อใช้ตอบโต้หลายประเทศโดยเฉพาะพันธมิตร ของสหรัฐอย่างอังกฤษและแคนาดา ประกาศรับรองปาเลสไตน์ในสถานะรัฐ แต่ทรัมป์บอกว่าเขาเคยคุยกับเบนจามินเนทันยาฮูเรื่องนี้แล้ว และยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีการผนวกดินแดนเกิดขึ้น ก่อนบอกอีกว่าถึงเวลาที่ควรพอและควรยุติเสียที เวลานี้ใกล้มากแล้วที่จะได้ข้อสรุปในเรื่องของข้อตกลงกาซา ความเห็นของโดนัลด์ทรัมป์เป็นท่าทีที่หาได้ยาก น้อยครั้งทรัมป์ที่จะพูดระงับยับยั้งแผนการของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลแบบตรงๆ เบนจามินเนทันยาฮูนั้น ยังมีกำหนดการที่จะเยือนทำเนียบขาวในวันที่ 29 กันยายน 2568 นี้ด้วย ซึ่งเป็นการเยือนครั้งที่ 4 นับจากทรัมป์นั้นเข้ารับตำแหน่งในสมัยที่ 2 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และมีขึ้นขณะที่อิสราเอลนั้นเปิดฉากรุกใหญ่เข้าสู่กาซาซิตี้และเดินหน้าขยายนิคมในเขตเวสต์แบงก์ ทรัมป์ใกล้ชิดกับเนทันยาฮูแต่ก็ถูกแรงกดดันจากผู้นำอาหรับเช่นกัน ก่อนหน้านี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดีอาระเบีย เตือนว่าการผนวกเวสต์แบงก์ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งจะถือว่าเป็นเส้นแดง อิสราเอลยึดเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออกรวมถึงฉนวนกาซาในสงครามตะวันออกกลางเมื่อพ.ศ. 2510 ขณะที่ปาเลสไตน์ต้องการทั้ง3ดินแดนจัดตั้งเป็นรัฐในอนาคต การผนวกเวสต์แบงก์ยังหมายถึงจุดอวสานของทางออกสองรัฐที่ประชาคมโลกมองว่าเป็นหนทางเดียวที่จะยุติความขัดแย้งได้อย่างถาวร แม้รัฐบาลอิสราเอลชุดปัจจุบันได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลชาตินิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์คัดค้านการตั้งรัฐปาเลสไตน์และสนับสนุนให้มีการผนวกเวสต์แบงก์ในท้ายที่สุด ที่ปัจจุบันนั้นมีผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวกว่า 500,000 คนอาศัยอยู่ในนิคม 130 แห่งในเขตเวสต์แบงก์ ประชาคมโลกส่วนใหญ่มองว่านิคมเหล่านี้อยู่แบบผิดกฎหมายและเป็นอุปสรรคต่อสันติภาพ อิสราเอลนั้นกำลังเผชิญแรงกดดันเพื่อยุติสงครามและการยึดครอง และนอกจากหลายประเทศยอมรับรัฐปาเลสไตน์แล้วคณะกรรมาธิการยุโรปยังเผยแผนจำกัดการค้ากับอิสราเอลและใช้มาตรการการคว่ำบาตรต่อรัฐมนตรีสุดโต่งในรัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งหากนำไปปฏิบัติจริงจะถือเป็นการตอบสนองอย่างเข้มงวดที่สุดของสหภาพยุโรปต่อสงครามในกาซาในสัปดาห์นี้ Microsoft ยังประกาศตัดการให้บริการบางส่วนกับหน่วยงานของกระทรวงกลาโหมอิสราเอลหลังตรวจพบว่าเทคโนโลยีของบริษัทถูกนำไปใช้สอดแนมชาวปาเลสไตน์อย่างกว้างขวางในกาซาในขณะที่ทางด้านความเคลื่อนไหวของมามูสอับบาสนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีของปาเลสไตน์ก็ได้กล่าวต่อที่ประชุมของสหประชาชาติว่ากลุ่มฮามาสจะไม่มีบทบาทใดๆในอนาคตต่อรัฐปาเลสไตน์หลังจากที่มหาอำนาจตะวันตกหลายประเทศโดยการนำของฝรั่งเศสรับรองสถานะรัฐปาเลสไตน์ผู้นำของปาเลสไตน์ก็กล่าวสุนทรพจน์ต่อสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติผ่านวิดีโอนะครับเนื่องจากว่าสหรัฐนั้นไม่อนุญาตให้วีซ่ากับทางด้านผู้นำปาเลสไตน์รายนี้เขาจึงไม่สามารถที่จะเดินทางไปประชุมที่นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาได้ ทางด้านมามูดอับบาสนั้นบอกแบบนี้ครับบอกว่าฮามาสจะไม่มีบทบาทในการปกครองฮามาสและกลุ่มอื่นๆจะต้องส่งมอบอาวุธของพวกเขาให้กับรัฐบาลแห่งชาติของปาเลสไตน์ อับบาสปฏิเสธความเกี่ยวข้องในการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นวันที่อิสราเอลนั้นมีผู้เสียชีวิต 1,219 รายและส่วนใหญ่เป็นพลเรือน และก็ข้อกล่าวหานี้ทำให้อิสราเอลนั้นเนี่ยครับรุกคืบกลับสู่ ฉนวนกาซาและทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 65,000 ราย มามูดอับบาสบอกว่าแม้ว่าประชาชนของเราต้องทนทุกข์ทรมานแต่เราขอคัดค้านสิ่งที่ฮามาสได้กระทำเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมซึ่งเป็นการกระทำที่มุ่งเป้าไปที่พลเรือนชาวอิสราเอลและจับเขาเป็นตัวประกัน และการกระทำเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวแทนของชาวปาเลสไตน์และไม่ได้เป็นตัวแทนของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและเอกราชอย่างยุติธรรม เราขอคัดค้านความสับสนระหว่างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับอุดมการณ์ของปาเลสไตน์และประเด็นต่อต้านชาวยิวซึ่งเป็นสิ่งที่เราคัดค้านโดยอิงจากค่านิยมและหลักการของเรา อย่างไรก็ตามมามูดอับบาสกล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลในฉนวนกาซาที่กินเวลานานเกือบ2 ปีเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมด้านมนุษยธรรมที่เลวร้ายที่สุดในศตวรรษที่ 20 และ 21 โดยนัยยะแล้วก็ถือเป็นการเทียบเคียงกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโดยนาซีเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 การรุกของอิสราเอลฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปกว่า 65,000 คน อับบาสเรียกร้องให้คณะกรรมการเฉพาะกาลที่นำโดยรัฐปาเลสไตน์เข้ามาดูแลฉนวนกาซาเป็นการชั่วคราว ซึ่งกลุ่มฮามาสได้เข้าควบคุมพื้นที่มาก่อนหน้านี้แล้ว นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอล ซึ่ง ได้บอกนะครับว่าการรับรองของชาติตะวันตกไม่ได้ผูกมัดกับอิสราเอลทางใดทางหนึ่งและจะไม่มีรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้น ในขณะที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังได้เสนอแผน 21 ประการเพื่อยุติสงครามในกาซาในการประชุมกับกลุ่มประเทศอาหรับและประเทศอิสลามก่อนหน้านี้ ทางด้านเจ้าชายไฟซาลบินฟาฮานรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียก็บอกว่าบรรดาผู้นำได้เน้นย้ำให้ทรัมป์ตระหนักถึงความเสี่ยงหากอิสราเอลนั้นผนวกดินแดนเวสต์แบงก์และก็บอกคิดว่าประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเข้าใจเป็นอย่างดีถึงความเสี่ยงและอันตรายต่อการผนวกดินแดนในเวสต์แบงก์ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศส ก็กล่าวนะครับว่าทรัมป์มีจุดยืนร่วมกับชาวยุโรปในการต่อต้านการผนวกดินแดน เอสเพนบาสไอเดรัฐมนตรีต่างประเทศนอร์เวย์ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกระบวนการสันติภาพเมื่อ30 ปีก่อนนั้นก็บอกว่านี่เป็นที่แน่ชัดว่าอิสราเอลไม่ต้องการความก้าวหน้าอิสราเอลไม่สามารถยับยั้งสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชนและดินแดนทั้งหมดที่พวกเขายึดครองอย่างผิดกฎหมายตลอดกาล มาครงบอกว่าข้อเสนอของสหรัฐให้รวมเอาองค์ประกอบหลักแผนการฝรั่งเศสไว้ด้วยซึ่งรวมถึงการลดอาวุธของกลุ่มฮามาสและการส่งออกกองกำลังรักษาเสถียรภาพเข้าไปประจำการ เอกสารแสดงจุดยืนของฝรั่งเศสที่ผู้สื่อข่าวได้เห็นนั้น มีการเรียกร้องให้ถ่ายโอนการควบคุมความมั่นคงในฉนวนกาซาไปยังรัฐบาลปาเลสไตน์ที่ได้รับการปฏิรูปอย่างค่อยเป็นค่อยไปเมื่อมีการหยุดยิง ทั้งนี้รัฐบาลปาเลสไตน์ของมามูสอับบาสมีอำนาจควบคุมพื้นที่บางส่วนของเวสต์แบงก์อย่างจำกัดภายใต้ข้อตกลงที่บรรลุข้อตกลงสันติภาพออสโลในปี 1993 นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะประเด็นที่ผู้นำนานาชาตินั้นหักหน้าทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูบนเวทีสหประชาชาติ ไม่ฟังสุนทรพจน์ของเขาขึ้นเวทีปั๊บขึ้นโพเดียมปั๊บก็เดินออกจากที่ประชุม นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกัน โดยเฉพาะเนี่ยครับสถานการณ์ความขัดแย้ง การเมืองระหว่างประเทศ ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับ รวมถึงความรู้เทคโนโลยีสาระนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ นวัตกรรม และเรื่องของดาราศาสตร์ รวมถึงข่าวสังคมที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามกันเอาไว้ กดกระดิ่งกันเอาไว้ หรือท่านจะสมัครสมาชิกรายเดือน เพียงแค่เดือนละ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าท่านจะสนับสนุนแบบ 300 ก็ได้ 600 ก็ได้นะครับ หรือท่านนั้นจะมอบเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบ หรือบางท่านนั้นบอกว่าอยากจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารทำได้ไหมทำได้ครับ บัญชีธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีประเภทออมทรัพย์นะครับ 169 342 5111 169 342 5111 ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้ แล้วท่านนั้นจะได้ติดตามข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันในทุกๆข่าวครับ